สวัสดีค่ะ พบกับโยคะ by ครูต๊อกกันนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่การฉีกขาสัปดาห์ที่สี่กับน้องจียอนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตอง
เดี๋ยวเรามาทวนท่ากับน้องจียอนกันนะคะ สองท่าหลักและสามท่าเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่กันนะคะ เริ่มเลยค่ะ จียอนนอนนะคะ
ตั้งค่ะ
โอเค ชันขาซ้ายเริ่มที่ขาขวาค่ะ
ขอบคุณค่ะเออ กลางป่าค่ะ
ข้างละ สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ เข่าตึง จับให้รู้สึกว่าขาเราได้โยกนะคะ โอเค สามสิบ วินะคะ โดยประมาณค่ะ เข่าตึงไว้ ถนัดไหมคะ หรือดึงเชือกเข้ามาอีกได้ โอเค เข่าตึง น่องตึงก้นตึงนะคะ ดึงจะรู้สึกว่าก้นเราตึงแล้วสุดของเราค่ะ
เจ็ด
ดีค่ะ
แปด
กลับมา
เก้า สิบ
กลับมา ไปค่ะ ขออีกสักห้ารอบนะคะ เกินได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เข่าตึง ดีค่ะ สลับข้างค่ะ กลับมาตรงกลาง โอเค สลับบนอากาศได้เลย แล้วก็ชันเข่าขวาไว้ค่ะ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว อีก สามสิบ วิเหมือนกันค่ะ ดึงช้าๆ ให้รู้สึกว่าก้นเราตึง น่องเราตึงนะคะ หารับรอย ไปค่ะ ทุกส่วนผ่อนคลาย อย่าลืมนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลาย ตึงเฉพาะขา ขาแอคทีฟนะคะ เข่าตึงด้วยค่ะ กลับมาค่ะ นับในใจก็ได้นะคะ ประมาณ สามสิบ ครั้ง กลับมา ค่ะ อีกครั้งแล้วค่ะน้องจียอน
ค่ะอันนี้ประมาณแปดครั้งค่ะเก้า
โอเค ถ้าแปดครั้งช้าขนาดนี้ก็สักสิบกว่าครั้งก็ได้แล้วนะคะ
สิบ สิบเอ็ดค่ะ
โอเคเอาสักสิบห้าครั้งค่ะ
สิบสอง สิบสาม
ทำสองข้างเท่าๆกันนะคะ
สิบสี่ สิบห้า
โอเค
โอเคค่ะ
เอาลงค่ะเดี๋ยวต่อไปเราเป็นท่าซูโม่เป็นท่าที่สองเป็นท่าประจำนะคะ ลุกขึ้นเลยค่ะกางขาออก แยกเท้าออกด้านข้างค่ะย่อเข่าค่ะ เอามือวางไว้ที่ต้นขา
ค่ะ
มือลงนิดนึงนะคะเอาลงอีก
โอเคค่ะ
ลงเพื่อดันค่ะ แล้วก็โยกขึ้นลงเอียงซ้ายเอียงขวาค่ะประมาณสามสิบวิเหมือนกันค่ะ แล้วก็บิด ขึ้น ลงบิดขวา อย่าลืมผลักมือไปด้านหลังด้วยนะคะโอเคค่ะด้านหลังขึ้นค่ะวันนี้ทำไมลงได้เยอะจังคะ <laughs> บิดช่วงข้อพับนะคะหัวไหล่จะตามไปไม่เป็นไร โฟกัสที่ข้อพับอ่าขึ้น ลงค่ะตรงๆก่อนแล้วบิดดีค่ะ ขึ้น ลงค่ะ แล้วก็บิด บิดที่ข้อพับนะ โอเคขึ้นค่ะ ตรงๆลงตรงๆแล้วบิดค่ะ แขนขวาตึง ขึ้นค่ะ โอเคลงค่ะเรื่อยๆค่ะอีกนิดนึง อ่ะขึ้นลงตรงๆก่อนแล้วค่อยบิดนะคะขึ้นลง บิดค่ะ ดีค่ะ ขึ้น ลง รู้สึกตึงที่ข้อพับเนาะ
ค่ะ
ค่ะดีค่ะขึ้น ขออีกรอบค่ะลงผลักมือไปข้างหลังด้วยค่ะแล้วก็บิด ดีค่ะอ่ะขึ้นค่ะ ต่อไปท่าสุดท้ายของสัปดาห์ที่สี่นะคะเป็นท่ากบจริงๆแล้วถ้ามีประตูบานประตูบานพับที่มันเปิดออกนี้นะคะเราก็สามารถไปอยู่หน้าประตูแล้วกางขาออกแล้วพับตัวมาด้านหน้าได้แต่นี้เราไม่มีประตูแบบนั้นเราก็ทำท่ากบแทนค่ะแยกขาออกสองข้างค่ะ ให้ปลายเท้าแยกแยกแยกออกด้านข้างแยกแยก ฉีกออกใช่ค่ะย่อเข่าลงย่อเข่าลงลงค่ะโน้มตัวไปข้างหน้ามือแตะพื้นได้ค่ะโอเคแล้วคราวนี้เอาข้อศอกมาดันที่หน้าขา
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเหมือนท่าหกกบเลยนะคะ ยื่นคางมาข้างหน้าแล้วใช้ศอกดันขาสองข้างให้มันผลักไปด้านหลังค่ะรู้สึกตึงไหมคะ
ตึงค่ะ
ตึงค่ะโน้มตัวข้างหน้านิดนึงดีค่ะ รู้สึกมันแยกค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีเช่นกันค่ะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ ทำแบบสบายๆนะคะ มันจะตึงเองโดยเฉพาะช่วงขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ขาหนีบ
ขาหนีบตึงมากเลยค่ะ
ดีค่ะ มันจะทำให้เราสามารถกางขาได้มากขึ้นหลังก็ตรงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใช้แขม่วหน้าท้องช่วยนิดนึง ยืดหลังตรงๆ ยื่นคางตรงๆอย่างนี้นะคะ นับในใจ สามสิบ วิ หรือจะว่าตั้ง หรือจะตั้งนาฬิกาก็ได้นะคะ ตึงแล้วสบายนะคะ จะทำให้อุ้งเชิงกรานของเราเปิดมากขึ้น กางขาได้มากขึ้น และพับตัวได้มากขึ้นด้วยค่ะ ไหวไหมคะ ได้อยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ แต่ว่า สามสิบ วิแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นกางขาออกนะคะ โอเค ค่อยๆนั่งลง เดี๋ยวจะกางด้านหน้าก่อน แล้วเราค่อยด้านข้างให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นั่งกางขาออกค่ะ
นะคะ ดู
กางมาข้างหน้า โอเค เอาก้นไปค่ะ ดีค่ะ เอาเท่าที่เราหลังตรงนะคะ อ่ะ แขม่วท้องค่ะ ยืดตัวตรง ค่ะ เชิดคาง อันนี้พับตัวค่ะ เท่าที่ได้ก่อนนะคะ เดินไปนิดนึง นิดนึง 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 โอเค พอค่ะ ตอนนี้หลังเขาเริ่มโก่ง ก็จะให้เขาหยุดอยู่ที่นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้รู้สึกตึงใช่ไหมคะ โอเค ลองลดศอกค่ะ ลดศอกลง ค่อยๆลดศอกดีค่ะ โก่งอยู่นิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวดูด้านข้างค่ะ อ่า จียอนลุกขึ้นค่ะ หันข้างไปที่กล้องนะคะ เอาก้นนั่งชิดกับชิดกับอาสนะนะคะ อ่า แล้วกางขาออก ดีค่ะ แล้วค่อยๆยื่นตัวไปค่ะ แขม่วท้องดีค่ะ ยื่นมือให้สุดก่อน ดี สุดจนแล้วค้างนะคะ นี่ยังโก่งอยู่นิดนึงค่ะ แต่ถือว่าดีขึ้นมากค่ะ ตอนนี้ลดศอกลงค่ะ ลดศอกลง เชิดคางขึ้น แขม่วหน้าท้อง ถือว่าเขาสามารถทำได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์ อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะพยายามให้จียอนทำได้มากกว่านี้ก็คือหลังหลังตรงให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วศอกถึง อันนี้ถือว่าเกือบสำเร็จแล้วค่ะ โอเค ขึ้นมาค่ะ จียอน
นี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นทำทุกวันนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ค่ะ สัปดาห์สุดท้ายอย่างน้อยเราก็ได้ชื่อว่าพยายามแล้วนะคะ ได้แค่ไหนไม่เป็นไร แต่จะให้ดีทำต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องจียอนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ต๊อกนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพบกันนะคะ ค่ะหลังจาก สี่ สัปดาห์ผ่านไปนะคะ น้องจยอนไปฝึกฝนมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าน้องจะกางขาได้สำเร็จหรือไม่ หลังตรงขึ้นไหมและศอกถึงพื้น
หรือเปล่านะ
หรือเปล่าค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ กลางเลยนะ
โอเค ก้นลง กางขา
เดี๋ยวนะคะขออนุญาต
นั่งเหมือนท่า โอเค พับเพียบกันก็ได้
อะไร
หรือว่าหาไปเลยขาไปเลย อ่ะ ให้อยู่ในอาสนะค่ะ โอเค ขอดูด้านนี้นะคะ เอากลางที่เรารู้สึกสบายนะคะ โอเค เราจะเขมวท้อง แล้วค่อยพับตัว หลังตรงไว้นะคะ ดีค่ะ หายใจเข้าลึกๆยืดตัว ดีค่ะ ออกค่ะ ค่อยๆเดินมือไปค่ะ เดิน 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 เขมวหน้าท้องนะคะ ใช้ข้อพับพับค่ะเดินไปอีกนิดนึงค่ะ ได้ ไปอีก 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 โอเค เงยหน้าขึ้นค่ะ โอเค ประมาณนี้ ลดศอกลงค่ะ ลดศอกลง ยืดคางขึ้น ยืดคอขึ้น ถอยศอกมาอีกนิดนึงค่ะ ดีค่ะ กดหน้าท้องลง ยืดค่ะ เชิดคาง ถือว่าสำเร็จนะคะ จริงๆศอกน้องเข้าไปได้เยอะ เขาสามารถหมอบได้แล้ว แต่ว่าหลังยังไม่ตรงนะคะ อันนี้ลอง อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหลังจาก สี่ สัปดาห์ผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้จะลองให้จียอนไปให้สุดเท่าที่เขาทำได้ แม้หลังจะยังไม่ได้ตรงเท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะ เดินไปให้สุดเลยค่ะ เดินมือไปข้างหน้า โอเค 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 ได้ไหมคะ ได้แค่นี้เนาะ อ่ะ เชิดคางขึ้น ดี ดันมือค่ะ ออกแรงที่ฝ่ามือ ถือว่าก้าวหน้าขึ้นมากๆนะคะ ถ้าเขาฝึกต่อไป ศีรษะจะแตะพื้น ตัวจะพับได้มากกว่านี้ค่ะ โอเค กลับมาเลยค่ะ ยังไงบ้างคะ รู้สึกกางขาได้มากขึ้น
นั่นค่ะ ก็ รู้สึกว่า ฝึกต่อเนื่องไปก็กางขาได้เยอะขึ้นค่ะแต่ก่อนสมัยก่อนก็จะเป็นคนติดสะบักค่ะ
อืม
ก็เลยอาจจะสะบักโก่ง
อ่าจะมีหลังโก่งอยู่นิดนึงนะคะ
เวลาแบบว่า
หลังเขายังไม่เท่ากัน
ใช่
เดี๋ยวฝึกต่อไปจะดีขึ้นค่ะ แล้วยังไงอีกคะ
ก็ ปกติจะติดที่สะบักตลอดเลยค่ะ <laughs> ก็ หลังๆมาก็สะบักเหมือนมันได้ยืดขึ้นแล้วก็หน้าขาที่มันเหมือนนี่
อ่ากางได้มากขึ้น เวลานั่งสมาธิเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ขัดนั่งพับเพียบ ขัดสมาธิ
นั่ง
หลังด้วย
สมาธิดูหลังตรงขึ้นนะคะแล้วก็นั่งเหมือนราบได้มากขึ้นนะคะเวลานั่งนั่งสมาธิค่ะก็จะมีขาสองขาที่แบบราบกับพื้นได้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ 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 ก่อนหน้านี้เป็นเหน็บเร็วไหมคะ
ก็เป็นเอ่อแต่ก่อนเป็นนะคะเป็นเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มเป็นแล้วค่ะ
อ่า ค่ะถือว่านาน
ก็จะประมาณนั้น
พอเล่นแล้ว
ก็ได้ชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงก็บางวันนะคะ
อืม ถึงเริ่มรู้สึกว่ามีเหน็บชาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแล้วหายเร็วไหมคะ
หายเร็วค่ะแบบยืดแค่เรายืดขาแบบคิมคู่คิมเดียวก็หายแล้วค่ะ
อืม แล้วอาการความรู้สึกรู้สึกเราสดชื่นขึ้นไหม หลังตื่นนอนหรืออิริยาบถทั่วไปในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนแปลงไหมคะ
อิริยาบถก็คือเหมือนเดินตรงขึ้นนะคะพี่ต๊อกเดินตรงขึ้นแล้วเหมือนแบบว่าเราก็รู้สึกว่า
อืม
ตอนที่แบบเราเล่นเราเล่นต่อเนื่องจริงๆอะค่ะมีหลังๆอาจจะไม่ได้เล่นต่อเนื่องตอนเล่นต่อเนื่องช่วงแรกๆอะค่ะก็เหมือนหน้าท้องที่ลดลงอะค่ะแล้วบุคลิกภาพก็เหมือนดีขึ้น
ค่ะ ก็คือหน้าท้องที่มันป่องก็แฟบลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อาการบวมโดยเฉพาะผู้หญิงจะมีช่วงล่างนะคะ ขาและช่วงท้องถ้าเล่นบ่อยๆมันจะค่อยๆยุบลงราบขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ ยุบ
นี่จียอนยังมีขาดนะคะ จริงยังทำไม่ครบนะคะ นี่คือความลับค่ะ <laughs> ถ้าทำได้ครบทุกวันอย่างต่อเนื่องมีวินัยสูงสุดนะคะ โดยที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ บางครั้ง ถ้าเราสามารถทำได้ทุกวันค่ะ มันจะอัศจรรย์มากๆเลย นี่ขนาดยังมีขาดสัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีทำทุกวันนะคะ แล้วเราจะเห็นผลอย่างชัดเจน ตัวเราจะทราบเองนะคะเหมือนน้องจียอนรู้สึกแก้มแดงขึ้น
ค่ะ อย่างไร
<laughs> ปากแดงขึ้นค่ะ
<laughs> อ่าต้องขอบคุณพี่ต๊อกด้วยนะคะกับท่าออกกำลังกายทั้งท่าของหลวงพ่อแล้วก็ยืดขาค่ะแต่ละอาทิตย์ที่แบบว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวหนูมากที่แบบว่าเราไม่รู้สรีระตัวเองเลยค่ะว่าแบบสรีระเราจริงๆมันแบบมันคดมันงอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาเจอพี่ต๊อกก็อ่ะก็จะได้ปรับแก้ได้ค่ะอนาคตก็จะได้มี
โอเค ค่ะ ค่ะ
สรีระที่สวยงามค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆร่างเขาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าดูแลตัวเองแล้วเราจะแข็งแรงสดชื่นแล้วก็สง่างามบุคลิกดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องจียอนเช่นกันค่ะ
ขอบคุณพี่ต๊อกนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่ได้เข้าโครงการฉีกขากับพี่ต๊อกค่ะทั้งหมดหนึ่งเดือนค่ะตลอดสี่สัปดาห์ก็เป็นการ ฉีกขาที่ไม่ได้สม่ำเสมอมากค่ะก็ขาดประมาณสักเจ็ดวันค่ะภายในหนึ่งเดือนนั้นก็ทำให้ก่อนหน้าที่จะได้เข้าโครงการค่ะเวลานั่งก็จะรู้สึกว่า นั่งหลังได้ตรงแต่ว่าปวดหลังค่ะจะแบบมีทั้งยืดบ้างแล้วก็ตรงบ้างค่ะแต่พอได้เข้าโครงการค่ะแบบสม่ำเสมอในการแบบฝึกฉีกขากับพี่ต๊อกอะค่ะก็ทำให้หลังหลังเวลานั่งหรือว่าเวลาเดินเนี่ยค่ะตรงขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการปวดหลังแล้วค่ะแล้วก็ก่อนหน้าที่จะฉีกขากับภายในโครงการค่ะก็ทำให้เวลาเวลาฉีกค่ะก็จะ ฉีกได้ไม่มากค่ะเพราะว่า ปกติก็ ก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยนั่งหลังตรงมากค่ะก็ยังแบบไม่สามารถเอามือไปถึงพื้นได้ค่ะแต่พอหลังจากที่เข้าโครงการฉีกขาตลอดหนึ่งเดือนแล้วค่ะก็ทำให้นั่งหลังตรงขึ้นแล้วก็ความกว้างขาก็มากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็สามารถเอาแขน เท้าไปที่พื้นค่ะ แล้วก็ทำให้สรีระในการนั่งเวลาเวลาเราเดินอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ ไม่ปวดหลังแล้วก็ทำให้ตรงขึ้นได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะก็เข้าคลาสชมรมฉีกขากับพี่ต๊อกนะคะทั้งหมดสี่สัปดาห์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็หลังจากที่ได้
ก็เล็กก็จะมีแบบว่าที่ไม่ได้ทำบ้างค่ะเป็นช่วงๆก็น่าจะประมาณเจ็ดวันค่ะก็หลังจากเข้าโครงการแล้วค่ะมันก็สามารถแบบแยกขาได้มากขึ้นค่ะจากที่เมื่อก่อนแบบ มันก็แยกให้ดูเลยนะคะ ค่ะก็ตอนแรกน่าจะตอนได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าแขนก็จะศอกก็จะไม่ได้ลงแตะถึงพื้นนะคะแต่ว่าพอเรียนแบบชมรมกับพี่ต๊อกอะค่ะขามันก็แยกได้กว้างขึ้นค่ะแล้วก็ศอกมันก็เอาเอาสามารถเอามือลงได้อะค่ะ ก็ความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่า เหมือนเส้นหน้าขามันยืดยืดมากขึ้นนะคะแล้วก็ เวลานั่งมันก็เหมือนกับนั่งหลังตรงตัวตรงมากขึ้นค่ะ
หลังจากเข้าชมรมฉีกขาค่ะ
ก็รู้สึกดี
เป็นเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ ก็ขาดการทำประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ เป็นช่วงๆค่ะ ก็ผลหลังจากที่ เข้าชมรมอะค่ะ สามารถเวลาเดินเดินหลังตรงได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถฉีกขาให้กว้างขึ้นได้ค่ะ เวลานั่งสมาธิอะค่ะ ก็ อาการปวดขาค่ะจะน้อยลงค่ะ รู้สึกว่าเส้นใต้ขา เส้นใต้เข่ากับเส้นข้างๆของต้นขาค่ะ มันยืดออกได้มากขึ้นค่ะ ก็ก่อน ตอนก่อนที่จะเข้าชมรมนะคะ ก็จะฉีกขาได้น้อยกว่านี้ค่ะ แล้วก็เวลาถ้าจะให้ก้มลงไปค่ะ ก็จะก้มได้แค่นี้ก็จะรู้สึกว่าตึงตรงช่วงนี้ไปถึงข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้สามารถก้มจนสามารถเอาข้อศอกลงมาจนถึงพื้นได้แล้วค่ะ ก็ยังมีรู้สึกตึงๆบ้าง แต่ว่ารู้สึกทำได้ยืดมากขึ้นค่ะ
ตั้งแต่เข้าคลาสฉีกขานะคะ ทั้งหมด สี่ สัปดาห์ค่ะ ก็ความต่อเนื่องในการได้ไปฝึกเพิ่มนะคะ ก็จะสัปดาห์ละ ห้า วันค่ะ สัปดาห์หนึ่งก็จะขาดไป สอง วัน แล้วก็ก่อนเข้าโครงการค่ะ ก็จะปกติก็เส้นจะยืดระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีความตึงหน่วงลึกๆด้านในค่ะ เช่นในขาหนีบลึกๆ หรือว่าในข้อเข่าลึกๆค่ะ หรือว่าในข้อเท้าอะไรนี้ค่ะ ก็หลังจากได้ฝึกนะคะ ฉีกขานะคะ ทั้งหมด สี่ สัปดาห์ก็สามารถ ฉีกขาได้ แล้วก็ความตึงหน่วงในที่เป็นนะคะ ในขาหนีบใต้เข่านะคะ แล้วก็ข้อเท้าค่ะ ก็จะหายไปเยอะมากค่ะ แล้วสามารถรู้สึกถึงความยืดหยุ่นด้วยการที่ว่าพอนั่งแล้วค่ะ ขาก็จะเรียบไปกับพื้นทั้งหมดค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมีมากขึ้นค่ะ <chuckles> Before ค่ะ ถ้า อ๋อ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนจะกางได้เป็นมุมประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ ก่อนเข้าโครงการนะคะ แล้วก็การก้มไปก็จะได้ได้เยอะ แต่ว่าเข่า เอ้ย ศอก ศอกจะไม่สามารถเอาแตะพื้นได้ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก่อนเข้าโครงการ และได้ยืดบ่อยๆก็สามารถฉีกขาได้มากขึ้นค่ะ ก็ อันนี้นั่งตรงแล้วใช่ไหมคะ ก็จะฉีกขาเพิ่มได้มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะโน้มตัวลงไปข้างหน้า แล้วก็สามารถพับศอกลงได้ด้วยค่ะ <chuckles>